สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้วันที่ 25 ธันวาคม 2564 นะครับก็ขออนุญาตนะครับมาแบ่งปันสำหรับกระทรวงการคลังซึ่งมีในส่วนของของขวัญปีใหม่มีรายการที่น่าสนใจนะครับหลายรายการอาทิเช่นนะครับในเรื่องของกยศนะครับหรือเขาเรียกว่ากองทุนเงินเพื่อให้ยืมเพื่อการศึกษา นะครับนี่ก็เป็นไฮไลท์หนึ่งที่ต้องบอกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในเรื่องของนะครับโครงการสลาก80 บาทนี่นะครับผม2เรื่องนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับก็จะเป็นของขวัญปีใหม่นะจริงๆก็มีเรื่องอื่นอีกนะสำหรับในเรื่องของกระทรวงการคลังก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างซึ่งก็2เรื่องตะกี้นี้ก็จะลงรายละเอียดกันเป็นพิเศษนิดนึงว่ามันมีรายละเอียดอย่างไรนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงในเรื่องของของขวัญปีใหม่จากกระทรวงการคลังไฮไลท์2เรื่องแล้วเนี่ยเรามาดูกันนิดนึงครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะมีส่วนลดรับปีใหม่นิดนึงนะที่มีการช่วยเหลือนะครับซึ่งกลุ่มที่ได้รับการช่วยเหลือนะครับของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเนี่ยนะครับต้องเป็นร้านค้าหาบเร่นะครับผมนะแผงลอยอะไรเงี้ยนะครับผมที่จะได้รับซึ่งได้รับอะไรนะครับก็จะได้รับคนละ100 บาทเราเรียกว่าค่าช่วยส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม LPG นะครับผมก็ตลอดทั้งเดือนมกราคมเลยเพราะฉะนั้นนะครับร้านค้านะครับผมที่เป็นกลุ่มร้านค้าหาบเร่แผงลอยร้านอาหารนะแล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยท่านก็จะได้รับส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม100 บาทนะครับผมนะตลอดเดือนมกราคมนะครับอันนี้ก็แบ่งปันกันให้กับทางด้านของผู้ที่อยู่ในกลุ่มดังกล่าวนี้ได้ใช้สิทธิ์สำหรับส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม LPG นั่นเองนะครับก็แบ่งปันกันนะครับเอาละเรามาดูกันนิดนึงสำหรับของขวัญปีใหม่ไฮไลท์สำคัญ2เรื่องที่ว่าไปจริงๆของเขาเนี่ยมีถึง14เรื่องนะครับผมที่เป็นของขวัญปีใหม่ที่อยู่ในสังกัดของกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับเรามาดูแบบหัวข้อก่อนแล้วกันนะครับไฮไลท์เดี๋ยวเราลงรายละเอียดกันนะครับถ้าเราเริ่มจากกรมธนารักษ์เขาก็จะมีโครงการเที่ยวปีใหม่สุขใจกับผลิตภัณฑ์ธนารักษ์เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับคนไทยนะอันนี้เป็นในเรื่องของโครงการเที่ยวซึ่งก็จะมีการเปิดพิพิธภัณฑ์นะท่านลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้เช่าที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นมาตรการช่วยเหลือนะครับนะต่อมาครับสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะก็ว่าด้วยของการจำหน่ายนะครับพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นส่งความสุขเขามีวงเงินอยู่ที่ 30,000 ล้านบาทเลย นะครับผมก็ลองดูรายละเอียดกันนะครับซึ่งเขามีการจำหน่ายนะครับดังกล่าวผ่านระบบนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับ mobile application รวมไปถึงเคาน์เตอร์ทุกสาขาของธนาคารกรุงเทพจำกัดวงเล็บมหาชนนะครับธนาคารกรุงไทยจำกัดวงเล็บมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดวงเล็บมหาชนแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยจำกัดวงเล็บมหาชนนะครับต่อมาครับมาดูสำนักงานกรต.ก็คือโครงการคริปโตศาสตร์รู้ได้ในคลิปเดียวนะครับอันนี้ก็ลองไปดูรายละเอียดนะครับ โครงการระดมทุนของ SME หรือ Startup ผ่อนคลายไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ โครงการยกเว้นค่าธรรมเนียมเพื่อส่งเสริมการออกตราสารเพื่อความยั่งยืนในตลาดทุนนะครับ โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการตรวจสอบการจัดทำ carbon footprint นะครับผมเรามาดูโครงการต่อมานะครับโครงการการลดค่าธรรมเนียมคำขอความเห็นชอบเป็นผู้สอบบัญชีในตลาดทุนสำหรับผู้ที่สอบบัญชีรายใหม่ที่สังกัดสำนักงานสอบบัญชีในตลาดทุนนะครับ นั่นคือเป็นในส่วนของนะครับเกี่ยวกับสำนักงานกรต.นะครับต่อมานะครับสำนักงานคปภ.นะครับซึ่งมีไฮไลท์สำคัญนะที่วันนี้ที่เราจะมาพูดถึงแล้วก็ลงรายละเอียดกันนะครับเรามาดูนะครับในส่วนแรกก็คือกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุนะครับปีใหม่อุ่นใจวงเล็บ Micro Insurance สำหรับนะครับเทศกาลปีใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของสำนักงานคณะกรรมการกำกับและก็ส่งเสริมประกอบธุรกิจประกันภัยนะที่เป็นสำนักงานคปภ.ได้จัดทำกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุปีใหม่อุ่นใจนะครับวงเล็บ Micro Insurance สำหรับเทศกาลปีใหม่ปี 65 โดยมีเงื่อนไขการทำสัญญาประกันภัยก็ตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคมนะคือวันนี้เลยนะครับจนถึง 25 กุมภาพันธ์ปี 65 ระยะเวลาการคุ้มครอง 30 วัน เบี้ยประกันภัย 10 บาทนะครับนะก็มีรายละเอียดผลประโยชน์นะครับท่านลองศึกษาเพิ่มเติมกันนะครับหรือจะเป็นโครงการพรบรุกทั่วไทยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสำนักงานคปภ.ปรารถนาที่จะส่งมอบกรมธรรม์ประกันภัยคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับจำนวน 10,000 ฉบับเป็นของขวัญปีใหม่แทนความห่วงใยจากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยสำนักงานคปภ.ครับให้กับพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของรถนะครับโดยสามารถเข้าไปลงทะเบียนนะครับเพื่อรับประกันภัยกรมธรรม์ประกันภัยคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะตั้งแต่วันนี้เลยนะครับผมถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 65 ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับที่ www พรบลุกทั่วไทย .com อันนี้น่าสนใจนะครับหลายท่านอาจจะต้องเดินทางก็ลองไปดูนิดนึงนะครับนะผ่าน www พรบรุกทั่วไทย .com นะครับนี่คือเป็นไฮไลท์นะก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ลงรายละเอียดนะครับต่อมาครับเรามาดูกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับผมโอ้อันนี้ก็น่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนิดนึงนะครับซึ่งเขามีมาตรการของขวัญปีใหม่ปี 65 ให้กับผู้ที่กู้ยืมเงินของกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะ กองทุนนะครับให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาได้จัดทำนะครับเตรียมมาตรการของขวัญปีใหม่ปี 65 ให้กับผู้ที่กู้ยืมเงินกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาโดยจะพิจารณาขยายระยะเวลามาตรการลดหย่อนหนี้จากเดิมสิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม 65 เป็นสิ้นสุด 30 มิถุนายน 65 นะครับซึ่งมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีลดเบี้ยปรับร้อยละ 100 กรณีผู้ที่กู้ยืมเงินกลุ่มชำระหนี้ปิดบัญชีนะครับ แล้วก็ลดเบี้ยปรับร้อยละ 80 กรณีผู้ที่กู้ยืมเงินกลุ่มก่อนฟ้องคดีมาชำระหนี้คงค้างทั้งหมดให้มีสภาพปกตินะครับวงเล็บไม่ค้างชำระแล้วก็มีลดอัตราคิดเบี้ยปรับนะครับร้อยละ 0.5 ต่อปีกรณีผู้กู้ยืมเงินนะที่ยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีและไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ลดเงินต้นร้อยละ 5 กรณีผู้ที่กู้ยืมเงินนะที่ไม่เคยเป็นผู้ที่ผิดนัดชำระหนี้แล้วก็ปิดบัญชีในคราวเดียวนะครับ ต่อมาครับลดดอกเบี้ยจากเดิมร้อยละ 1 ปีนะครับเป็นปีละ 0.01 ต่อปีให้กับผู้ที่กู้ยืมเงินนะครับที่อยู่ระหว่างการชำระเงินคืนกองทุนและไม่เคยเป็นผู้ผิดนัดชำระนะครับโอ้ก็มีรายละเอียดเยอะเลยนะครับในส่วนของมาตรการของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ที่ยืมเงินนะกองทุนเงินเพื่อให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานั่นเองนะครับต่อมานะครับมาดูในเรื่องของกองทุนออมแห่งชาติบ้างเขามีจัดของขวัญปีใหม่เช่นกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุนะครับส่วนบุคคลวงเล็บกรณีเสียชีวิตอันนี้มีจำนวนนะครับ 15,000 กรมธรรม์เลยซึ่งก็จะมีไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่หรือเป็นสมาชิกของกอช.อยู่แล้วเขาก็จะมีจัดในเรื่องการดูแลตรงนี้ให้นะครับต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของกระเป๋า shopping bag ของกอช.นะครับพับได้ไม่จำกัด นะครับอันนี้ก็จะมีเงื่อนไขก็ถ้าสมมุติว่าเป็นสมาชิกใหม่เนี่ยนะครับก็ตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม 64 ถึง 31 มกราคม 65 นะครับถ้ามีการออมเงินขั้นต่ำ50 บาทนะครับก็จะมีสำหรับสมาชิกที่ได้รับกระเป๋าจากกอช.จะทำการจัดส่งนะครับให้กับสมาชิกทางไปรษณีย์ก็จะได้รับในเดือนมีนาคม 65 รวมไปถึงนะครับผู้ที่จะสมัครนะครับสมาชิกโดยหน่วยบริการกอช.ทุกช่องทางรวมถึงแอปพลิเคชันของกอช.ด้วยนะครับผมก็เป็นรายละเอียดกันนะครับสุดท้ายนะครับก็จะมีสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็มีจัดของขวัญให้เหมือนกันครับเป็นโครงการสลาก80นะครับ ต้องบอกว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับได้กำหนดกลุ่มเป้าหมายที่จะดำเนินการขยายจุดจำหน่ายโครงการสลาก80ในปี 65 นะครับแล้วก็ได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการดำเนินการไว้2ระยะคือนะครับ ระยะที่1ครับขยายในเชิงลึกนะครับก็จะมีเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดนนทบุรีเพิ่มเติมจำนวน34จุดจำหน่ายวงเล็บครับจากบัญชีสำรองปี64รวมกับของเดิมเนี่ยนะครับ74จุดจำหน่ายโดยจะเริ่มจำหน่ายฉลากงวดแรกวันที่17มกราคม65เป็นต้นไปนะครับนี่คือระยะที่1นะครับส่วนระยะที่2เนี่ยจะขยายจุดจำหน่ายในเชิงกว้างโดยเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายขยายทั่วประเทศทั้งส่วนกลางนะครับแล้วก็ในส่วนภูมิภาคจำนวนไม่เกิน 1,000 จุดจำหน่ายนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านหลักเกณฑ์แต่ไม่ได้รับการคัดเลือกนะครับก็ให้กำหนดนะครับเป็นผู้ที่ขึ้นบัญชีสำรองตัวแทนจำหน่ายโครงการฉลาก80โดยมีระยะเวลาในการขึ้นบัญชีสำรอง1ปีนับตั้งแต่วันที่มีการประกาศสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ให้กรณีตัวแทนจำหน่ายโครงการฉลาก80ในกรณีที่ตัวแทนจำหน่ายโครงการฉลาก80นะครับรายใดสละสิทธิ์หรือกรณีถูกตรวจว่าไม่เป็นไปตามสัญญาและเงื่อนไขที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกำหนดจะเรียกผู้ที่ขึ้นบัญชีสำรองลำดับถัดไปของจังหวัดนั้นทดแทนเพื่อให้จำนวนจุดจำหน่ายโครงการฉลาก80ยังครบถ้วนตามจำนวนที่กำหนดต่อไปนะครับเปิดรับสมัครวันที่24ธันวาคมนะตั้งแต่เมื่อวานเลยนะถึงวันที่24มกราคม65โดยประชาชนครับสามารถหาซื้อฉลากนะครับได้ในราคา80บาทนะจากจุดจำหน่ายฉลาก80นะครับได้ทั่วประเทศซึ่งก็จะเริ่มเดือนพฤษภาคม2565เป็นต้นไปนะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตกันนะครับก็14มาตรการของขวัญปีใหม่สำหรับนะครับในส่วนของกระทรวงการคลังซึ่งก็มีไฮไลท์หลายๆของขวัญที่ลงรายละเอียดให้นะครับท่านก็ลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะเผื่อท่านสนใจโครงการไหนนะครับของกระทรวงการคลังก็เพิ่มเติมนะนอกเหนือจากโครงการใหญ่ๆที่เราสรุปแล้วก็มีผลนะครับที่ทุกท่านนะครับได้รับการช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นเพิ่มเติมเสริมขึ้นมานะครับผมก็ขออนุญาตแบ่งปันประมาณนี้นะครับหลายท่านที่เขาเรียกว่ากำลังเดินทางในช่วงนี้ก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับนะขอให้ท่านฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็ผ่านสิ่งที่ท้าทายไปรับในสิ่งที่เขาเรียกว่ามีความสุขนะครับในช่วงของปีหน้าตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไปนะครับผมนะแล้วก็ตลอดไปทุกๆปีเลยนะครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ